อ๋อหล่อพระ
พอบูชาเป็นดวงแต่บูชาเป็น
วันที่15ใช่ไหมฮะ
15ครับ
ที่15
เวลาบ่ายโมงกว่า
อ๋อ หล่อพระ วัด ขอเชิญถวายสักการะบูชาหลวงพ่อพระศรี สมณโกฏบพิตร สมเด็จเจ้าตากสินมหาราช อยู่ที่วัดนี้ อ๋อหล่อพระฮะหล่อพระวันที่15อุ่นไฟไว้เหรอ
ว่า ใครมาก็จะได้ ก็ให้บอกครับ
ที่15นี้นะครับ
ไปบอกให้อยู่กัน คนมาก่อนได้นั่งก่อน คนมาหลังได้ยืนครับดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาครับ จุดธูปด้านนอกดอกไม้ไหว้พระในโบสถ์นะครับแต่ด้านในนี่นะครับดอกไม้ไหว้พระในโบสถ์ครับเดี๋ยวไปใส่ในโบสถ์นะครับ ใส่ตังในตู้ในโบสถ์ครับ
อ๋อครับ
ครับผม อันนี้จะทำการหล่อพระประธานนะครับวันที่15วันอาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้
นะครับ ก็จะมีแผ่นทองแบบนี้ครับให้ท่านได้เขียนชื่อ
ครับ
นามสกุลแบบนี้ครับ
แผ่นทองแผ่นเท่าไหร่เอ่ยแล้วแต่
เราแล้วทำบุญครับทำบุญตามกำลังศรัทธา นะฮะไม่คือ99 109อะไรไม่มีครับแล้วแต่เรามีตังค์ เราใส่10 บาท5 บาท2 บาท3 บาทก็เอาทำบุญ
แล้วก็เขียนชื่อลงไปใช่ไหมฮะ
ครับก็เขียนชื่อเราอะชื่อเรานามสกุลวันเดือนปีเกิดนะใส่ในแผ่นนี้เลยเขียนปากกาเนี่ยเขียนในนี้หรือจะเขียนในซองก็ได้แต่ว่าเราต้องเขียนในนี้หลักแล้วของการหล่อพระ
ครับ เขียนแล้วก็ใส่ซองไว้
ใส่ซองเดี๋ยวพอเขาก็จะเอาไปทำการหล่อให้ วันอาทิตย์
อ่ะ
ครับผม
งั้นผมเอาแล้วกัน
ให้ตัวอย่างเฉย
โอเคครับ
มีพระอาจารย์ท่านรองเจ้าวาดเป็นผู้ดูแลข้างในครับ
ครับผม
ป๋าจุดธูปมากี่คนครับป๋า มากันกี่คนมาสองคนเหรอ
ถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวนะตรงนี้นะครับดอกไม้นะธูป3 ดอกเทียน1 เล่มจุดธูปด้านนี้ครับด้านหลัง แล้วเสร็จแล้วดอกไม้ไว้ข้างในโบสถ์แล้วก็รับ แผ่นนี้เขียน
ครับ นี่ใช่ไหมฮะ
ครับนะฮะดอกไม้1 กรัมครับ ในดอกไม้เนี่ยป๋าเนี่ยในฐานนี่ครับ
เดี๋ยวจุดดอกจุดตรงไหนเอ่ย
ตรงนั้นที่เทียนใหญ่นะครับเดินกลมไปครับ
อ๋อนู่นไปนู่น
ครับ
ครับ จุดดอกไม้ธูปเทียน
หมอจับตอนได้หมด โยมหมอ
ติดแล้วครับ
บ้านหมอ
ธูปเกินนะฮะติดจุดแค่3ดอกฮะ ครับปากครับปากที่ธูป ดอกไม้ไปไหว้ในโบสถ์ใช่ไหมครับ
ครับ ดอกไม้ไหว้ในโบสถ์ครับแล้วก็แผ่นทองข้างในนะครับเขียนชื่อนามสกุลในส่วนในเขาครับ
ผมยังไม่ได้ไหว้
เอาไว้ที่นี่
ยังไม่ได้ไหว้เลย
เราก็จะมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ กราบ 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 ต่อไปก็ เป็นดอกไม้ไว้ในโบสถ์นะฮะ
เขา ตอนแรกเขาส่งไปเขาบริจาคทางที่ชาติแล้วใน เฟซ ชื่ออะไรที่อะไร เขาบริจาคเงินทางโทรศัพท์
ไปไหว้พระในโบสถ์ใช่ไหมฮะ
ครับถวายเงินนะถวายเงินในทางในโทรศัพท์บัญชี
เข้าประตูนี้เข้าประตูนี้ไหม
เข้าไปเลยนะครับถอดรองเท้าแล้วเข้าไปเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวลูกหลานมาก็บอกเลยครับ
ครับผมโอ้นี่ครับจะหล่อพระวันที่ 15 นี้นะฮะ
หาที่แขวนไหว้พระก่อนแล้วก็ไหว้พระประธานแล้วมาไหว้เสร็จเจ้าตากสินครับ
โบสถ์นี้เก่าขนาดไหนฮะ
667 ปีครับ
667 ปี
ครับ
โอ้โห นี่ฮะ
ก่อนจะต้องเงิน33 ปี
พระเจ้าอะไรฮะจำได้ไหม
อันนี้พระเจ้าตากสินครับ
พระเจ้าตากสิน
แต่ต้นตระกูลเป็นเจ้าพระยาที่ดีคนป่าปานคนป่าเหล็ก
ครับผม
มาต้นตระกูล
ครับผม
องค์ศรียายาตอนแรก
อ๋อตรงนี้ นี่ฮะในโบสถ์เก่าแก่ อย่างท่านว่าจริงนะฮะ